แข็งอยู่
โอ้ เป็นตาย่านเลยวะ
นี่คือนางไหของเลี้ยงอีหลาน ผู้สวยสดงดงามปานการประกวดมาแล้วทั่วภาคอีสาน นางไหจากราชภัฏอุดรธานีโซลีลา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาขึ้นไปจ้ะ
เฮ้ย นางไหข่อยเป็นหยังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วให้นี่ตายแล้ว
อีลา อีลา
โอ้ย
โอ้ย
เสียเซน
โอ้ยนะ นางไหข่อยเสียสินเดี๋ยวอินทองมันขึ้นกดอินทองกัน
โอ้ย มันจะได้การบ่ล่ะ โอ้ย
อืม
ตกเวทีจนเสียเซน
โอ้ย
เอ้า
ให้บ่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ตายแล้วเสียราชภัฏอุดรเบิดลูกเกินอีหลาเมื่อวานแล้วกันในน้ำซื้อ
แนะนำ
เมื่อคืนเราคอยเราฟันละเห็นหำเมื่อคืนเราคอยเราฟันละเห็นหำไม่จะหำดำดำหำน้อยหำใหญ่
โอ้
กูว่าให้มึงร้องเพลงกูให้มึงในน้ำซื้อ
บ่ให้มาแก้ความฝันให้มาเล่นไห ไปเอาไหมาใส่ เอาอีนี่เมีย
เร็วอีหล่ะ
เอ้า
เร็วหล่ะเร็ว
ว่ามัน
โอ้ยนั่งให้ข่อยเสียสินแล้ววันนี้
มันจะได้เล่นบ่ละมื้อเนี่ย
เอาไปว่าได้ดอกค่ะ
เป็นหยังล่ะ
มันหนักไหค่ะ
โอ้นักหาย
นักไห
แม่เจ้าไปเอาเร็ว
มันมาสัวซ้ำน้ำมาก่อนมันแท้บัตรเอามามันคือไอเอามาได้เดียวเนี่ยภาษาไหซ้ำนี่เฮ้ยเอา เอากูก็ได้เอากู เอากูเสียเซนแล้ว
บ่ได้เล่นดอกมื้อนี้
เฮ็ดได้เด็ดมาแล้ว
โอ้ยกูสมาศูนย์เหตุคณะนี่เทนอบานนี่มาสิมาทวงเวลาเสียงอีสานได้นี่
โอ้ย
ภาษาไหซ้ำนี่ว่าสิหนักอีหยังเย็นตั้งแต่เฮายังยกขึ้นเลย
เอา
เฝ้าเล่นเฝ้าหนี้หันเปียง
วิ มันเป็นตะเงึดแท้
เงือดยัง
ผู้อื่นยกบ่ได้ไม่ใช่นกยกมาได้แหม
จะโยกได้เลยเนาะแม่นกแล้วก็เป็นเจ้าของไหเนาะ
มันหยังเกาะ
ไหนวนี่ไหแม่นก
ไหน้อยนี่เป็นไหแม่ใหญ่นก
เออ
ไหหยัง
ไหงี้
ไหยี่
อืม
ไหยี่เดี๋ยว
เออ คนแล้ว
เดี๋ยว
คนแล้วต้องตาสูนมาได้เดี๋ยวมันดีใจหุ่มหุ่มไปแล้ว
โอ้
พ่อใหญ่สลี
หืม
ไหงี้นี่มีประโยชน์ตัว
ไหนี่นี่มีประโยชน์หยัง
เออเอาไปใส่หัวจิ๊บจี้
อ๋อ ว่าจะขังหอยจิกกี้
เจ้าอยากว่าหัวจิ๊บจี้เจ้าอยากบ่
บ่อยากดอกบ่เคยกินบ่กินดอกบ่อยากดอก
บักซาเล่มันมากินดอกหอยจีบจี้มันปวดหัว
เอาถ้าบ่กินหอยจิ๊บจี้กินหอยยังใส่
มันกินแต่หอยอีตี
เอา
หยุด มันหยังหอยอีตี
เอา
ตาย
อย่า อย่าสออย่าสอ
โอ้ โอ้ย
ไม่สอเขาเฮ็ดหยัง
โอ้ยกระบอกตัวติบตัวแดดเนาะเอ้าหน่วยนี่คือว่ามีน่ะ
นี่ผู้ใดเอาไปใส่สัน
มันบ่ครบมันเล่นบ่ได้
แม่นก ขอความร่วมมือหน่อยบ่
หยัง
มีหายอีกตรงไหนวะ
โอ้ยอย่าใส่อารมณ์คักไรเถอะเว้ย
โอ้คนเรามันอยาก
เอ้ยคนผู้เดียวมันมีไหเดียว
เออขออีกได้บ่ขออีกได้บ่
โอ้ยสิไปหาไหใส่ไหนอกบ้านนี่
โอ้ย
เฮ็ดจะได้การแสดงและขาดตอน
บ่ขาดตอน
เฮ้ยเดซัน
ร้องเพลงขาให้น้อยนี่ก็ได้
โอ้โอ้ลองเพลงค่ะ
เมื่อคืนละคอยละฟันละเห็นหำเมื่อคืนละคอยละฟันละเห็นหำไม่จะหำ
โอ้
อีจืด
ดำ
ย มึงลองได้เพลงเดียวนี่ติ
หลายเพลงอยู่
ถ้าลองได้เพลงเดียวอย่าลอง
มาแล้ว
คุณนั่งไหมาแล้ว เฮ้ยจะเป็นคือกันกับยาเนาะ
ปาด
มัน
บทบาทเนาะ
เห็นบ่ล่ะแต่ว่าพ้นผู้หนึ่งมีไหเดียวยังวะนี่
มันใจ
เออ
เราไปเอาไหหลานเรามา
เออเออเออ
ไหหยัง
หายได้
น้อย
ไหนาย ไหผู้ใด
ให้ลองแพ้
ไหน้องแพน แม่นล่ะอีหลา คนผู้น้อยก็ไหน้อย คนผู้ใหญ่จังไหใหญ่
แม่ แม่ละไอ้สภาพหายแต่ละหายมันบ่คือกันเด้อ
เป็นจังได
หายน้องแพ้นี่หายน้อยสภาพมันยังแน่นเปียเลย
โอ้ยังน่ารักอยู่
เออมันนี่เริ่มแตกต่างมาเรื่อยๆดิเริ่มมาเริ่มแตกต่างแล้วเริ่มแตกต่างแล้วบ่หอดมองอยู่ไอ้เพิ่งบ่ได้หรอก
เออ โอ้ โอ้
โอ๊ย ให้ให้งี้คือปากเละแต่ว่า
ว่าเละจังไดเนาะอันง่ายๆไผก็อยากโจกเนาะ
มันมีประโยชน์นอกจากขังหอยใส่งานมันดู
จ้า
อืม
ไหหยังก่อ
ให้งี้
หน่วยนี่ไหยี
จ้า
หน่วยนี่ไหหยังก่อ
ให้ขึ้นรถฟรี
เอาโชว์โชว์
เมื่อคืนละคอยละฟันละเห็นหำเมื่อคืนละคอยละฟันละเห็นหำมีแต่หำดำดำหำหน่อยหำใหญ่
โอ้ อีปอบมึงเอ้ย
มึงร้องเองหยัง
มันได้จังหวะ
ต่อไปนี้มึงหนีออกจากเรื่องอีลาน
ว่าให้อยู่บอก
วะ
ไล่ออกละติ
หนีไปเลย
หวัดดีค่ะ
อืม
อ๋ออะไรยังไง
อย่าเฝ้าด่ากัน
ไม่ยังบาด
โอ้ย
เขาไล่มึงออกแล้วมึงขึ้นมายัง
แต่ว่าสิลงไปนั่นแหละเจ้าหน้าที่มันให้ประกาศมา แต่ว่าลูกผู้ใดมานั่งอยู่ในคุเนี่ย
ฮะ ปาดคนหลายๆดีนะ
เอา
คนหลายๆจะได้ทีมลูกทีมเต้า
เอาโมมาเด็กน้อยฟักไข่ดิ
จากแล้ว
ไม่ยังสันเนี่ย
แต่ว่านี่มีซื้อพอซื้อแม่อยู่อยู่ในถุงเสียนี่
โอ้ซุมือนี่เขาเจ้าฉลาดย่ำไปเที่ยวการเที่ยวงานที่เขียนซื้อพ่อแม่เขียนซื้อลูกใส่กระเป๋าถุงเสียมานำ
เออ แมนแมน
เออพวกคนเขียนเบอร์โทรผุดตัว
นั่นแล้วฟังเบิ่งเด้อห้ามแม่ลูกเจ้าของมาเอาเด้อเนี่ย
เออเออเอาประกาศบังกันนะจื้น
ลูกหลานไหววะที่
เออ เมื่อคืนละคนละวันละเห็นหำเมื่อคืนละคนละวันละเห็นหำไม่ได้หำ
อ๋อ กูว่ามึงสิมาประกาศมึงไปยังก็มาตัวร้องเพลง ฮะ
มันลูกผู้ใดเหรอก็ปล่อยตัวสิบตัวแดนเนี่ย
มึงเอาลูกไปมา
เอา
เอามาอย่างน้องหมอนั่น
ไม่เอา
มาอย่างแพ้
อิหยังล่ะ
เอาออกมายังเนี่ย
อีจืดออกมา
ลูกขอ
โอ้ย แม่นเบิดบ่อยเนี่ย โอ้ย
เอาเอาไปอีพ่อลูกเหรอ
อ๋อ
โอ้ย
นี่เราพี่น้องเขาเรียกว่าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
มาบอกเรื่องประกาศที่เจ้าหน้าที่เป็น
บ่หันแล้วทีเดียวเนี่ย
ว่าแม่นอีหลีพี่น้องฟังเบิ่งคักๆนะ
เออ
ตื่นขึ้นละโซละแกละพอดีมาเบิ่ง
อ๋อ มึงนั่งซื่อๆเลยมึงนั่งซื่อๆเลย ต่อไปมึงอย่ารอ
เอออีนี่แม่
พี่น้องครับ เพื่อมาเป็นการเสียบรรยากาศ ให้พี่น้องได้พบกับ ตัวละครตัวเล็กจากคณะเลี้ยงร้านไหนเลยครับ
ไอ้ปล่อยเขียดจะหน้ามาหยังบาด
บ่มันเขียดจะนะ
ไม่หยังล่ะ
บ่เคยเกี่ยวเขาบ่
ตัวหยังเลยนี่
แมงมันเขา
บ่แม่นดอกแมงมันเขามันหัวสวยตัว
ที่
เขียดจะหน้าคักๆล่ะนี่เฮ้ย
โอ้ย
เว้าเป็นบ่ล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังเอ๊ะเอ๋
สัมภาษณ์เขียดจะหน้า
โอ้
วะ
เอ๋
แม่
ว้ายแม่ตัวนี้
แม่
โอ้ยแม่น้อย
โอ้ยอันนั้นมันเบแล้ว
เฮ้ย เห็นเขาว่ากันจากว่าน้ำเขา
ไปเขาเรื่องเขาเล่า
บ้ามือนี่สวยสามโมงเช้ากันเลยกาแล้วปล่อยไปโดนแดดจะดึก
เอา
จะมดจะมด
โอ้แดดจะมืด
เออ
ว่าแล้วขาน้อยสิไปฟังลิเกก่อน
เฮ้ย
เอา
ไปฟังดิเกจังไหนล้ำออกมาล้ำมัน
เออ
ล้ำซะก่อน
ล่ำล่ำ
ลำบ่เป็น
โอ้ยรับบ่เป็นภาษีเขาก็ร้องเพลงเขาก็ได้
อืม
ร้องเพลงไหน
มืออื่นเลยเขาเลย มือคืนเลยเขาเลย
พอแล้ว งาน
หำไผหำไผ
นี่ ยังไปว่าน้ำเขาอยู่เป็นหยังเจ้าจังล้ำบ่เป็น
บวชศึกไหม
โอ
อ๋อบวช้ศึกไหม
แมน
บวชแต่เหิง
บวชตั้งมือแม่เจ้าตายผู้เด้
เอา
โอ้ย
ใหญ่ขึ้นสิบวชอีกบ่
บวชอีก
บวชตอนไหนบัด
มือเผาพ่อมึงบุญละ
โอ้ย
ต่อให้สอขาดเว้ย
ซอซอยไม่ไฟ
กูว่าสอนเราก็ย่านแม่กูบ่ยัง
พ่อให้แน่กระบอก
บวชโดนบ่
บวชโดนละเนาะ
ที่
พอจะบวชเข้าไปก็ไปเลี้ยงเทศแหล่เทศเสียง
โอเป็นนักเทศ
แมน
โอ้
แถวชัยภูมิขอนแก่นอุดรเขารู้จักเมื่อท่านบ่เสียก็มาถามไทยกรุงเทพเบื้องโลด
นี่
เขาเจ้าหูจักเจ้าวะ
มืดตึ๊บ
เอาจังสี่ซะ
เอาไหน
ในเมื่อเฮามีโอกาสมากรุงเทพแล้วกันแลให้พี่น้องเพิ่นฟัง
เออ
แหล่มวน
ให้แหล่
อ่ะ
ๆอืม
เอาใครมา
อยากได้ค่ายเออ
อยากได้ค่าย
แมน
ไปเกียกเอาในเรา
คนละกาย
คนละใคร
เกี่ยวค่ายปันไหน
ปัจจัยปัจจัย
โอ้เงินน่ะ
อืมเอาแหล่มวนๆ
มี เจ้าสีแนมแนมข่อยย้อนอีหยา
อ้าว
ข่อยเป็นตาตั้งหรือว่าเป็นตาหักโยมเบิ้ง
โอ้ย
หาบ่เอ้ยอันนั้นมันเพลงใหญ่พัสลา
เออ
ฮะ
โอ้ย
เพลงสายตาอ่านกินตัวหัน
เออ
แม่นคันสิแลเป็นเพลงต้องแลเพลงนี้
เพลงไหน
เพลงไหน
เมื่อคืนค่อยก็ฝันเห็นหำ
โอ้ย
อีปอบเอ้ย
นี่อะไร
หำไผ่หำไผ่โยมเบิ้ง
เนี่ย เอานางลงแหล่ดีๆ แหล่ให้มวนๆ
เอาว่าดีๆ
วันนี้เป็นวันเมื่อคือผ่านมาบ่แปรเปลี่ยนเดียนกะเดียนอีเกิงบ่เป็นเกินกะแม่น แลเห็นโยมตั้งยิ้มแย้มควงหัวแจมตะวันแก้มทุกตาเนียมหลานคนเดียวบ่เกี่ยวเล่โคศกเทา เมาลุ่มโดแต่องน้อยที่ว่าเป็นของแปลก
เดี๋ยว
ไม่หยังอ่ะ
เสียงตะไล
โอ้
วะ
งานกฐินเนาะ
โอ้
เออ
โอ้
โอ้
เสียงตะไลส่งวิญญาณยายจืนแล้วตาย
นี่
โอ้แล้วไปแล้วไป
สร้างบรรยากาศบ่หูจัง
เออ
เมืองโลดทั่วบ่ได้จางคือหนังเมียงานวัดเบิ่งจนตาเป็นวัดดู
โอ้
ไม่ฮะ โอ้ โอ้ อ่อนโยบเลย
โอ้เพิ่นมาแถมสมพานฝากนะเจ๊
กี่ห้ามึงยังเออกูคือกูเป็นกระเทยแท้
จักล่ะก็เป็นสีสงสัยอยู่นี่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอามาให้ข้าตะไลนะ
นี่ตะไลบ่มัก
เบิ่งโลดทั่วบ่ได้จางคือหนังเวียกงานวัดเบิ่งจนตาเป็นวัดสร้างต่อว่าบ่ไปว่า
หัวไผหัวมันเด้อบัด
อืม
เพิ่นหัวซาเด็กหน่อยตามแต่ตาเพิ่นสิเบิง สี่สิบบาทละแม่เอ้ยมือนี้อ่อนซ้อนเดพ่อใหญ่เอ้ย ทวงมาไล่ก็มาอีกแล้วข่อยคือเดบ่ถึงละเนาะ
เออ เออ
เออนั่น
โอ้ยเสียงคู่แม่เนาะพ่อได้บอกมาจูดกับมาจูดสร้างมาจูดใส่หัวเจ้าของน่ะเนาะ
ก็จูดบ่ได้เอาออกมาเฮ็ดเราต้องเฮ็ด
เอาไป
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคอยสุขสมปองเด้อเจ้าภาพจงเจริ
เอา คือไว้บัดนี้ ไม่แล้วไม่แล้ว
ญขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงิ
จ้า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 
น คิดทองให้ได้ทองให้สุขสมปองเด้อเจ้าภาพจงเจริญเด้อยมเด้อเด้อยมเด้อเด้อเด้อยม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 เด้อ
ให้ตกสมปองเด้อเจ้าบ้าจงอย่าเลยเด้อยมเด้อเด้อยมเด้อเด้อยมเด้อเด้อเด้อยมเด้อเด้อยมเด้อเด้อยมเด้อ
เมื่อคืนเราคนละคนละเห็นหำเมื่อคืนเราคนละคนละเห็นหำไม่ได้หำนะ
พี่น้องเอ้ยเจตนาหายไปแล้วบัดนี้ขี่กันขากมาแทนหม่อง
พระเอก พระเอกไง
เดือก่อนซ้อนมาแล้วผู้ฟังก่อนทอนเข้าคู่ผู้มีสู่นางเบาบ่เงา ห่วงอยากนอน อ่อนซ้อนพวกนักร้องผู้ยืนจองอยู่กับไม้ไผ่ผู้มีแฟนคุยดอกอยู่น้ำทาง ตาย เว้ย
ไม่อย่างนั้น
เสียงดี
สมมุติน้ำไปตามกรรมตามเวร
ตามเรื่อง
ข้าน้อยแนะนำแล้วว่าหมากเงาะ
เงาะป่า
บ่ถือ
เงาะบ้าน
มาแมน
เงาะหยัง
เงาะโรงเรียน
โอ้ย
ราคามันดี
ถูกต้อง
นี่น้องอยู่สามโต
สามคน
ก็สามคน
อืม
สวยสามโมงเช้าเก้านาฬิกายังไม่ทันเห็นน้องมาหามื่อนี้ต้องลอยคออยู่นี่
อืม รอคอย
เออรอคอยอยู่นี่ซะก่อน
รอคอยน้อง
สายตาของพี่มันขมสายตาของพี่มันขมเมาเหมือนขนม โอ้
โอ้ย
สบายดีพี่
เออสบายดีน้องเอ้ย
เออน้องมาหยังล่ะพี่
อ้าวว่าเห็นมากกับเอิญนะเว้ย
โอ้ย
มื่อนี้ลำเรื่องไหน
จำปาซี่ต้นนะ
จำปาที่ต้นแม่ก็มีสองต้น
มันบ่ทันมาแล้วเว้ย
สองตัวจะได้เรื่อยๆตัวที่สาม
เออ
อยากเห็นบ่ต้นที่สี่
นี่นี่
ครบแล้ว
สี่ต้น
สี่กุมาร
ครบสี่ยอดกุมาร
เออ
จำปาสี่ต้นครบธาตุสี่
เออ
ไผเป็นธาตุดิน
คอยเป็นธาตุดิน
คอยเป็นน้ำ
ไปเป็นลม
ขอเป็นไฟ
บอบอสองคนให้กันบ่ถือเจ้าต้องเป็นลมให้ไฟนี่เป็นไฟ
นะ โอ้
เออ
บ่ต้องบ่ต้องล้มบ่เอาก็ได้
ป้าแล้วเป็นลมคือของมู
เอาเอา
บ่เอาบ่เอากูบ่เอา
โอ้ย
เป็นเอาเอา
สิตายบ่ไปยังจังบ่เอาลม
สู้สิว่ากู
ไผสิว่าหยังเงิน
สิว่ากูคือริงร่ม
โอ้
บ่เอา
จะไผสิว่า
คือว่าคือมือนี่ขึ้นไปหาหลวงตา
ไปเถอะนะพี่นะ
ลาหลวงตากลับบ้านไปเตรียมตัวเดินทาง โอ้ลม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 โอ้ลมลมลมลิงลม
ผมหยิกย้องย้อยคือปอยขัดหมอ หน้าตาไม่หล่อเหมือนดินสอบ่ได้เหล่า เป็นคนซื่อซื่อถือถือพ่อปานต้นสาว อยากมีผู้สาวแต่ว่าบ่เข้าหูคน
ไผเนี่ย
หลวงตา
หลวงตา
ท่านหลวงตาเหรอเนี่ย
อืม
อยากทราบว่าท่านหลวงตามาอยู่ป่าหอนแห่งนี้นานกี่ปีแล้วกรุณาชี้แจงชัดๆ
โอ้กรุณาถอนคำว่าชี้แจงด้วยนะครับ
อุ้ยทำไมเหรอครับ
มันสิถือตากู
ขอโทษหลวงตา
ว้า
หลวงตาครับ
ฮะ
ผมอยากทราบว่าที่หลวงตาถือออกมานี่คือเอิ้นว่าหยังครับ
อ้าวไอ้นี่นะเขาเรียกว่าไม้เท่าวิเศษของหลวงตา
บอกผมว่ามันไม่ไพ่บ้าน
แน่
นั่น
มาอยู่น้ำหลวงตาเป็นเวลาชานานอยากลาหลวงตากลับบ้านค่ะหน่อย
อืม ลูกศิษย์ลูกหาอยากกลับบ้าน
แม่นแล้วขนาด
ไม่เป็นไรหลวงตาอนุญาตให้กลับบ้าน
เลย
แต่ว่าก่อนที่กลับบ้านหลวงตาก็มีของดีจะแจก
อยู่ใส่หรือของดี
อ้าวลูกศิษย์เลยเอาของดีมาลูกของวิเศษ
จ้าหลวงตา
อุ้ยเสียงผู้สาวยังดี
เออ
ลูกสาวพระฤาษี
โอ้โอ้
เอ้า หลวงตา
ฮะ
หลวงตาสิเฮ็ดบุญสันบอก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
เห็นซื้อลูกนิมิตมาหล่น
โอ้ยมันไม่ใช่ลูกนิมิต
ไม่ยังอ่ะ
หัวล้าน
โอ้ย
โอ้โอ้หัวล้าน
มันมาเป็นหัวล้าน
ไม่ยังล่ะ
หัวเขอ
เออ
ใส่ละของดีสิแรก
ของดีชิ้นแรก เอามา
ใช่ละของดีอ่ะ
อันนี้นะเขาเรียกว่าของวิเศษของหลวงตา
โอ้ของวิเศษ
อานุภาพของมันนี่นะลายกาดเสือเหลือเกิน
เป็นจังไหนหลวงตา
อ้าวสมมติว่าถ้าข้าศึกมาจะเป็นร้อยเป็นพันหรือว่าใครก็ตามที่ได้ยินเสียงคองนี่
เออ
ถ้าตีคองดังโมงนะมันจะเป็นรอย
โอ้
แต่ว่าถ้าอยากให้มันหายก็ตีครั้งที่สอง
โอ้มันแก่ได้
สิให้ผู้ใดล่ะหลวงตา
ให้นายคนนี้
ขอบคุณหลวงตาบ่ตัวได้นี่
ไม่ตัว แต่ว่ามีข้อแม้
แบบไหน
อย่าไปตีเลนกันแล้วกัน
ตีเลนบ่ได้
โอ้
เออ
ครับครับครับ
ของหลวงตานี่ศักดิ์สิทธิ์แท้แน่นอน
ศักดิ์สิทธิ์
ตีโป้งหนึ่งนี่เป็นร้อยเลย
อย่าดูถูก
ตีโป้งสองเนี่ยหายเลยจะอ้าว
อัด อ้าว
โป้งแล้วเว้ย
อ้าว
ห่วย
ภาษาความซื่อเอา
มันตีแค่นั้นล่ะ เอาเอาเอา
เอา
เอาค่อยคือง้อ
เอาเอาแม่
โอ้ยจะเป็น
จัง
โอ้ย
มื่น
เอา
หลวงตา
อะไร
บ่ท่านได้ผัวคือสิเป็นรอยแล้ว
อ้าวไอ้นี่เป็นสาวก็เป็นร้อยปะเนี่ย
เออเฮ็ดจังใดจังสิเศร้า
ไม่ขยังเศร้ากูเป็นผัวเศร้าเลย
โอ้
นั่น
บ่เอาดอก
เห็นไหมล่ะกูบอกแล้วว่าจะไปตีเลน
โอ้ยขอโทษหลวงตาผู้ขาทดสอบเบิ้ง
คนอื่นเขาเดือดร้อน
ครับขอโทษครับ
ตีขึ้นเดี๋ยวนี้
ครับครับ
จะอ้าวเฮ้ยหลวงตาเป็นร้อยแล้ว
วาย
ห่วย
ตีขึ้นไหมจึนตี
หลวงตาก็เป็นรอย
ตีตี
ตี
ตีทำแม่ ตีทำแม่ จึนตี
โอ้ยแน่แม่นแม่นแน่
หลวงตาสิบ่เศร้า ตีให้มันถึก
ห่วย
โอ้ย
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 หายแล้วนี่
ตัวสิ
เอาเศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
เอาอันต่อไป
เอาอันต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าของวิเศษ
กอง
เออ
ครับ
อานุภาพของมันเหมือนกันกับอันแรก แบบไหน
อ้าวถ้าตีแล้วทำให้คนหูหนวก
เนี่ย
ถ้าอยากหายก็ตีที่สอง
เอาแบบหูหนวกละผมหามาโดนแล้ว
จะเอาไปทำไม
เมียผมมันจมดูถ้าเมียจมผมไม่ตีเจ้าของหูหนวก
อืม
โอ้ยนางเสยตุยเลยเว้ยบ่ได้ยินหยัง
ก็แนวนี้แพ้ก็อยากได้เด้อว่าบ่บอก
<laughs> อันต่อไปหมอที่สุดก็น้ำตาขาหรอก
ครับพิน
พิน อ้าวอันสุดท้ายนี่เขาเรียกพิเศษที่สุดเลย
เออ
เขาเรียกว่าไม่เท่าวิเศษ
ไม่เท่าวิเศษ
อ้าวทางกกนี่นะถ้าหากว่าชี้ไปตรงๆอย่างเงี้ยมันจะไม่คด
อ้าว มันกับพวกคนละที่ชี้ไปตรงๆน่ะอนุภาพของมันแม่
เอออนุภาพของมันเขาเรียกว่ากกชี้ตายปลายนี่ชี้เป็น
โอ้
ชี้ใส่ใครนี่ตายหมดเลยแต่ว่าถ้าอยากให้มันฟื้นขึ้นมาเอาตั้งปลายนี่ชี้ อ้าว
ให้ผู้ขาไปพวกเขามากลับบ้าน
หลวงตาครับ
ฮะ
ก่อนสิกลับบ้านอ่ะผมจะได้น้ำนี่ไปเป็นเมียได้ป่ะครับ
เอาได้เขานี่ก็จะได้คือกัน
เศร้าเว้า พากันเศร้าเว้าเดี๋ยวนี้นะ
เป็นยัง
เพราะว่าเขาก็ต้องการนางนี่คือกันแล้วเฮ้ย
อ๋อจะได้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูกศิษย์เอ๋ยหลวงตา
เฮ้ยเฮ้ย ฤาษีต้องสงบเสงี่ยม บ้าที่บอกศีลน้ำเขา โอ้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
แบบไหน
หลวงตาจะตัดสินใจให้
ครับ
ครับ
อันนี้นะเขาเรียกว่าหำไข่
ไหคำ
ไหทองคำ ในนี่มันมีของวิเศษมากมายห้ามจกห้ามมอง
เอ้ามองบ่ได้ตีหลวงตา
มันจะเห็น อ้าวตั้งไว้ตรงนี้
อืม
ถ้าหากว่าใครยกไหหน่วยนี่ขึ้นจะได้อีนางนี่ไปครอบครอง
โง่เป็นเมีย
แน่นอน
โอ้ยหลวงตา
ฮะ
มันคือเบาแท้สิบ่ได้ผัวเบิดกรุงเทพซะบ่
เอาหลวงตาก็จะเสกอยู่ โอมเพียงหนักหนักหนัก
ขาก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เถอะให้หลวงตายกก่อนเถอะ
หลวงตาผมไม่ชวนไปเลยไปเลย
ตาบ่มีสิทธิ์
เอา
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 โอ้ยตัวแตก
ตดแตก
ผิดกติกา
กูระวัง
มันหนัก
ไหวคู่จังหน่อยก่อน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยสาธุอย่าให้ยกขึ้นแน่แม่
มันเป็นอะไร
บ่อยากเป็นภรรยาลิงวะ
อีหาสุกเพียอ่อนมึงเอ้ย
ไปไปไปผู้เฒ่าไอ้คนหนุ่มเพีย
ยกซอยบ่จ้า
เพิ่งอยากมากอร่อยเขาอ่ะ แม่มึงเอ้ยกูโยกแล้วล่ะเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้เป็นยัง
แล้วเบิ่งหนาแล้วพ้าหนาซ้ำนี่ก็สิ พอสองนิ้วแล้วมั้ง
พอดีกันตัวของไอ้ฝ่ายเจ้านิ้วก้อยนี่แม่
อ้าวคนต่อไปยก
มันมีหยังอยู่หันคือผู้มีผู้อย่างโยกเถอะ
เอาอย่าไปจก
ว้าย
เอาไปหนี
เอา
ไปทางอื่น
โอ้ย
ให้เรางูมาไว้ขนาด
โอ้ยก็บอกแล้วว่าอย่าไปโจกไหมันจะมีอันเป็นไป โอ้
โอ้นี่
มาจะใส่เลย
มันลงมาจากหัวหลวงตานี่ละ
โอ้ยยังมองนี่สิ
มันมาเที่ยวงานวันพ่อ
โอ้
มึงจะว่ากูหัวงูนี่
ถูกต้อง
นั่น
บ่ได้หรอหลวงตา
ไม่มีใครยกขึ้นครับเอ้าอนุญาตให้กลับบ้านได้ครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
หลวงตาจะกลับไปพักผ่อน
ไปเอากุดหลวงตา
ไปไปไปโอ้ยนิมนต์อะไร
ไปเท่ากับกลับบ้าน
เอ้าโอ้ยได้ผัวแล้วหลวงตายกคืน
เอ้า
หลวงตาขึ้นยกคืน
อ้าวมึงไม่รู้เหรอกูวางแผนไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้แผนนี้น่าจะบอกกันตั้งนาน
โอ้จะบอกได้ยังไงเล่าพระเอกฮ่องกงโว้ย
เขานี่เลยฮ่องกงฟู้ด